สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าที่มุกดาหารค่ะ วันนี้ตื่นแต่เช้านะคะทันพระอาทิตย์ขึ้นด้วยค่ะ
ตื่น
ตื่นมาก็ได้กาแฟค่ะทุกคน วันนี้เราต้องย้ายแล้วค่ะ โรงแรมที่แนนพักตอนนี้ชื่อว่า hotelleladda นะคะทุกคน
เป็น
โรงแรมที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำโขงค่ะถึง
เดินไม่
สิบ นาทีก็ถึงตลาดอินโดจีนแล้วนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วย พนักงานที่นี่น่ารักมากๆจอดรถเขาก็กว้างขวางค่ะ
ที่
อาหารก็อร่อยด้วยนะ เดี๋ยวจะพาไปดูอาหารเช้าค่ะพักที่นี่เราต้องการใส่บาตรริมโขงนะคะ
ถ้า
เจ้าหน้าที่ที่โรงแรมก็สามารถเตรียมอาหารไว้ให้เราได้เลย รวมถึงการนัดพระให้เสร็จสรรพเลยนะคะ เราแค่มีหน้าที่ลงมาใส่บาตรค่ะ ดูหน้าตาอาหารเขานะคะ ทุกคนอร่อยมากๆ แล้วก็หน้าตาดีด้วยค่ะ
เรียกได้ว่า
เป็นโรงแรมประจำครอบครัวก็ได้ค่ะ มาทีไรแนนก็พักตรงนี้ค่ะทุกคน เพราะว่าเขาสะดวกสบายใกล้ตลาด
คลิปนี้เป็นคลิปเก่าที่แนนเอามาเล่าใหม่นะคะ ที่พักที่มุกดาหารค่ะ ติดแม่น้ำโขงน่ารักมาก